ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวทุกคนหรือว่าสิ่งที่จำเป็นต้องทำก่อนอัปเดตเป็นภาคใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับรวมไปถึง การแจกทองฟรีต่างๆนะครับก็มีอะไรกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยนะครับแล้วก็ขอฝากไปอีกเช่นเคยนะครับครบ หนึ่งแสน Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ไอ ดี ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเปสรับซื้อและขาย ไอ ดี ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกๆ สี่ วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ไอ ดี อีสานบ้าเปส อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมหรือสิ่งที่ต้องทำก่อนอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มที่ข้อแรกนะครับ นั่นก็คือ การสมัคร Konami ไอ ดี คนหรือว่าการเชื่อมต่อ Konami ไอ ดี นะครับ เพราะว่าถ้ามีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เชื่อมต่อ Konami ไอ ดี นะครับก็ไม่สามารถกรอกรหัสใหม่ได้ทุกคนเพราะว่าในการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับหรือว่าการอัปเดตของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับจำเป็นต้องเชื่อมต่อ Konami ไอ ดี คนหรือว่าเก็บ Konami ไอ ดี ไว้นะครับเผื่อว่าตัวเกมนะครับจะให้มีการล็อกอินเข้าเกมใหม่นะคนก็จะได้ไม่พลาดในส่วนของการใช้ ไอ ดี เดิมนั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเชื่อมต่อ Konami ไอ ดี กันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆต่อ ไอ ดี ของเรานะครับก็อย่าลืมเข้าไปผูก ไอ ดี กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็คือจะได้ใช้ ไอ ดี เดิม ไอ ดี เก่าในส่วนของภาคใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะคนสำหรับข้อแรกทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเชื่อมกันด้วยแล้วกันทุกคนหรือว่าเข้าไปผูก ไอ ดี กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็มาดูในส่วนของภายในตัวเกมกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีอะไรต้องทำกันบ้างครับทุกคน เริ่มที่อย่างแรกนะครับนั่นก็คือในส่วนของการเช็คนักเตะนะทุกคนหรือว่าเช็คของรางวัลที่มีมาให้แลกด้วยนักเตะฟรีอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือสองแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Back in the Game คนหรือว่า Ready for Action Back in the Game นะครับสำหรับสองแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominee Contract นะครับแล้วก็ Player of the Month ของ J League นะครับ สำหรับสองแพ็คนี้นะครับก็มาดูในส่วนของวันหมดอายุของไอเทมดาวของเรานั่นเองนะครับก็ใครที่ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับทุกคนหรือว่ากำลังจะหมดอายุในเร็วๆนี้นะครับก็สามารถเข้าไปแลกนักเตะฟรีกันได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหมดอายุแล้วนะทุกคนเราก็จะเสียสิทธิ์ไปแบบฟรีๆทุกคนหรือว่าจะไม่ได้นักเตะแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปแลกกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาคนก็คือในส่วนของ eFootball Point นะครับอันนี้ก็เช่นกันกับเมื่อกี้นะคนหรือว่าเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือการไปเช็คนะคนหรือว่าการแลกฟรีนักเตะด้วย eFootball Point นะครับอันนี้ก็คืออย่าลืมเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันด้วยเลยกันนะครับสำหรับการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับก็ใครที่เล็งคนไหนไว้นะครับหรืออยากแลกแต่ยังไม่ได้แลกนะครับก็สามารถเข้าไปแลกฟรีรับฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับการแลกนักเตะด้วย eFootball Point นะครับและก็เหมือนเดิมทุกคน อย่าลืมเข้าไปเช็คกันด้วยแล้วกันนะครับว่าเหลืออายุอีกมากน้อยเพียงไหนนะครับสำหรับการหมดอายุของ eFootball Point หรือว่าแต้ม Point ของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมทุกคนใครที่ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปแลกกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามันหมดอายุแล้วนะครับเราก็จะเสียสิทธิ์ไปแบบฟรีๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือในส่วนของการแจกฟรีต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่แคมเปญ Objective นะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสามแคมเปญเลยด้วยกันนะครับสำหรับอันแรกก็คือเป็นแคมเปญของ Clear Objective ทุกคนหรือว่าแคมเปญของดั้งเดิมมันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรีเป็นเงิน จี พี นะครับก็เป็น quest ง่ายๆทุกคนก็คือใครที่ว่างๆนะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยเลยกันนะครับสำหรับ quest ง่ายๆเหล่านี้นะครับ ต่อมาอย่างที่สองคือ Messi New Journey นะครับอันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยเลยกันนะครับง่ายๆมากๆเพียงแค่ใช้ลีโอเนลเมสซี่เข้าไปเล่นในอีเวนต์นะครับก็รับของรางวัลฟรีตามนี้เลยนั่นเองนะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของนี่ทุกคนแคมเปญ Objective นะครับอันนี้คือมีการแจกทองฟรีรางวัลสูงสุดถึงสองร้อยทองเลยด้วยกันนะครับก็อย่าลืมเข้าไปสะสม quest กันด้วยเลยกันนะครับก็คือรับฟรีง่ายๆสองร้อยทองเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้เลยกันนะทุกคนสำหรับการแจกฟรีในส่วนของแคมเปญ Objective ต่างๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคน เป็นในส่วนของนี่เลยนะครับมีการแจกทองฟรีเพิ่มเติมอีกสามร้อยทองเลยด้วยกันก็คือไปเล่นให้ครบห้าสิบแมตช์นะครับในการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งหน้าก็คือจะมีการรับฟรีทันทีสามร้อยทองนะครับสำหรับใครที่เล่นครบห้าสิบแมตช์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับก็ใครที่เข้าไปเล่นครบกันแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคือในส่วนของนักเตะต่างๆคนหรือว่าไอเทมเกี่ยวกับนักเตะนะครับก็คือเข้ามาดูกันเลยแล้วกันนะทุกคน อย่างเช่นในส่วนของไอเทมต่อสัญญานะครับ สำหรับไอเทมต่อสัญญาทุกคนบอกเลยว่าให้เก็บไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้ในภาคหน้ามากๆนะครับสำหรับในส่วนของไอเทมต่อสัญญานะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาหรือว่าอยากจะต่อสัญญานักเตะนะครับบอกเลยว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ทุกคนเพราะว่าตัวเกมมันมีการปิดยาว สามถึงสี่ วันเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือค่อยเข้ามาต่อสัญญาเมื่อเกมเปิดใหม่แล้วกันนะครับสำหรับไอเทมต่อสัญญานักเตะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะมีเหมือนกันกับผมนะครับสำหรับนักเตะที่หมดสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเดี๋ยวรอต่อสัญญาเมื่ออัปเดตครั้งใหญ่แทนแล้วกันนะครับสำหรับ การจัดการเกี่ยวกับไอเทมต่อสัญญานักเตะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือใครที่อยากเก็บนักเตะไว้นะทุกคนหรือว่านักเตะที่ได้มีการย้ายทีมแต่ว่ายังไม่มีการอัปเดตหรือเปลี่ยนโลโก้สโมสรนะครับ อันนี้คือในส่วนของคาริมเบนเซม่ากับเลโอเนลเมสซี่นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนสโมสรแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับก็คือเหลือแค่เนย์มาร์ เจ อาร์ เลยประมาณนี้นะครับเพราะว่าสำหรับเนย์มาร์นะคนย้ายไปสู่อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าในเกมคือยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่นะครับก็ใครที่อยากซื้อเก็บไว้ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับ ก็คร่าวๆทั้งหมดประมาณนี้เลยกันทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับหากมีข่าวสารเพิ่มเติมจะทำการอัปเดตให้เรื่อยๆเลยกันนะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.